同学们好，今天老师来教你们拼音。สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราซื้อจะมาสอนพินอินนะคะ วันนี้จะเป็นพินอินในเรื่องของการประสมคำ โดยที่ประสมคำระหว่างเซิงหมู่ก็คือพยัญชนะกับสระในพินอินนะคะ จะเป็นในส่วนของวันนี้จะเป็นพยัญชนะบวกสระเดี่ยว ก็คือตัวสระอานั่นเอง สระอาในพินอินจะใช้ตัว A เป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ เรามาดูกันเลยนะ เริ่มเลยนะคะ อ่า เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เซิงหมู่บวกกับสระอานะคะวันนี้ การผสมคำนะคะ พยัญชนะกับสระเดี่ยวในวันนี้ มันจะลักษณะคล้ายๆเหมือนผสมคำของภาษาไทยอย่างเช่นกอากา ขออาขา แต่ว่าวันนี้จะเป็นพินอิน เรามาดูกันนะคะว่าแต่ละคำจะอ่านยังไงนะคะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะ คำแรกเลย อ่านว่า ปออา ปา พยัญชนะก็จะเป็นอักษรตัวสีดำๆนะคะ ส่วนสระอาในวันนี้ ก็คือตัว A นะคะ เป็นสระอา เราเราซื้อใช้ตัวสีแดงเพื่อแยกให้ดูว่าอันไหนคือพยัญชนะ อันไหนคือสระนะคะ คำแรก ปออาปา ปออาปา พออาพา พออาพา มออามา มออามา ฟออาฟา ฟออาฟา ปา พา มา ฟา ต่อมานะคะ เตออาตา เตออาตา เทออาทา เทออาทา เนออานา เนออานา เลออาลา เลออาลา ตา ทา นา ลา 接下来， ซอาจา ซอาจา ชอาชา ชอาชา ซอาซา ซอาซา จา ชา ซา จา ชา ซา ต่อมานะคะ จือาจา จือาจา ชอาชา ชอาชา ซอาซา ชอาซา จา ชา ซา จา ชา ซา ต่อมานะคะ เกออากา เกออากา คืออาคา คืออาคา คืออาฮา ฮืออาฮา กา คา ฮา กา คา ฮา อ่า โอเค จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้ในการสอนพยัญชนะบวกกับสระอานะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนอ่าน ทบทวนดูคลิปบ่อยๆนะคะ เพื่อที่เราจะได้ฝึกอ่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้ เซี่ยเซี่ยใจเจียนค่ะ